แอตแลนตา เมืองสมัยใหม่ที่เปล่งประกาย ศูนย์กลางของอุตสาหกรรม ความบันเทิง และประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองของอเมริกา ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในภาคใต้ของอเมริกา แต่ภายใต้ความเร่งรีบและพลุกพล่านของใจกลางเมือง และแสงจ้าของตึกระฟ้า ยังมีความจริงอีกอย่างหนึ่งที่แทบไม่มีใครพูดถึง เมื่อพลบค่ำลงและการจราจรลดลง เต็นท์และที่นอนเก่าๆปรากฏขึ้นตามมุมถนน ใต้สะพานและบนทางเท้า
ผู้คนหลายพันคนต้องทนทุกข์ทรมานกับการนอนหลับโดยไม่มีที่พักพิง
พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ แต่กลับดูเหมือนไม่มีใครเห็น แอตแลนตาไม่ได้มีแค่การเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในแต่ละวัน เกี่ยวกับผู้คนที่สูญเสียงาน ครอบครัว และบ้าน และถูกผลักไสออกจากระบบอย่างช้าๆ สองด้านของเมืองนี้ยังคงอยู่ร่วมกัน ด้านหนึ่งที่โลกมองเห็น อีกด้านถูกเพิกเฉยโดยเจตนา นี่คือเรื่องราวของด้านมืดของแอตแลนตา เรื่องราวที่ไม่ค่อยเป็นข่าว แต่ทุกวันนี้เราจะได้ยินมันโดยไม่ผ่านการกรอง ผ่านการเซ็นเซอร์ และปราศจากการตัดสิน
แอตแลนตาไม่ได้เป็นเพียงเมืองเดียว แต่มันคือการรวมตัวของชุมชนต่างๆ ที่มีพลวัตทางสังคมที่แตกต่างกันอย่างมาก และเมื่อเราพูดถึงคนไร้บ้าน มีบางพื้นที่ที่กลายเป็นเขตวิกฤต พื้นที่ที่ความทุกข์ยากเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ในชีวิตประจำวัน ในย่านดาวน์ทาวน์แอตแลนตา โดยเฉพาะบริเวณถนนพีชทรีและย่าน Five Points คนไร้บ้านได้กลายเป็นส่วนสำคัญของภูมิทัศน์เมือง นี่คือที่ที่ผู้คนจำนวนมากเดินผ่านไปมาทุกวัน เดินผ่านคนนอนบนม้านั่งในสวนสาธารณะ หรือยืนอยู่ตามมุมถนน ขออาหารและเงินทอน ทุกทางเท้าดูเหมือนจะเป็นเส้นแบ่งแยกระหว่างคนที่มีบ้านกับคนที่ไม่มีบ้าน
ในอดีต พื้นที่อย่างศูนย์พักพิง Peachtree Pie ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้และความขัดแย้ง ศูนย์พักพิงที่ใหญ่ที่สุดของเมือง เคยให้ที่พักพิงแก่ผู้คนหลายพันคน แต่ก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันและการประท้วงจากกลุ่มต่างๆ ที่เป็นเสมือนแหล่งหลบภัย การปิดตัวลงในปี 2017 ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาระยะยาว แต่เป็นเพียงการย้ายปัญหาจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ปัจจุบัน พื้นที่อย่างถนนเอชวูดเอเวนิว เวสต์เอนด์และเลียบถนนเมโมเรียลไดรฟ์กลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งใหม่สำหรับชุมชนคนไร้บ้าน หลายคนตั้งเต็นท์บนทางเท้า ก่อตัวเป็นค่ายเล็กๆ เพื่อแสดงความสามัคคีและการปกป้องคุ้มครองร่วมกัน
แต่ค่ายเหล่านี้ไม่มั่นคง เจ้าหน้าที่อาจบังคับให้รื้อถอนได้ทุกเมื่อ จากข้อมูลล่าสุด พบว่ามีคนไร้บ้านมากกว่า 3,000 คนในเมืองแอตแลนตา ในจำนวนนี้มี1ใน 3 ที่อาศัยอยู่โดยไม่มีที่พักอาศัย พวกเขาเป็นทั้งชายและหญิง เด็กและผู้สูงอายุ ทหารผ่านศึก หรือแม้แต่ผู้ที่ยังคงทำงานเต็มเวลาแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า สถิติอาจบอกตัวเลขได้ แต่ความจริงนั้นซับซ้อนกว่านั้นมาก เบื้องหลังจุดทุกจุดบนแผนที่คือมนุษย์ที่มีชื่อ เรื่องราว และความหวังที่ค่อยๆเลือนหายไป แผนที่คนไร้บ้านในแอตแลนตาไม่ได้มีแค่สถานที่เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับใบหน้าของคนที่ไม่มีที่ที่เรียกว่าบ้านอีกต่อไป ปัญหาคนไร้บ้านในแอตแลนตาไม่ได้มีแค่เรื่องของคนไร้บ้านเท่านั้น แต่มันเป็นสัญญาณของบาดแผลที่ลึกกว่ามาก เป็นบาดแผลเชิงระบบที่เกิดจากความยากจนและวิกฤตราคาที่อยู่อาศัย ที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แอตแลนตาเคยขึ้นชื่อเรื่องค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเมืองใหญ่อื่นๆ แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ค่าเช่าพุ่งสูงขึ้น มูลค่าอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูงขึ้น และเมืองนี้ค่อยๆ กลายเป็นเมืองที่ไม่เอื้ออำนวยต่อผู้อยู่อาศัยชนชั้นแรงงาน ปัจจุบันการเช่าอพาร์ตเมนต์แบบ 1 ห้องนอนในแอตแลนตา มีค่าใช้จ่ายมากกว่า 1,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ขณะเดียวกันค่าแรงขั้นต่ำและรายได้เฉลี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามราคาที่อยู่อาศัย
ช่องว่างนี้กลายเป็นช่องว่างที่กลืนกินผู้คนจำนวนมากเข้าสู่ความไม่แน่นอน คนที่เคยมีเงินจ่ายค่าเช่าได้กลับถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แม้แต่คนที่ต้องดิ้นรนเพื่อรักษางาน 2 หรือ 3 งาน ก็ยังไม่สามารถรับมือกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่สมเหตุสมผล การพัฒนาเมืองกำลังทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ในย่านเก่าแก่หลายแห่งเช่น Old Fourth Ward และ West Atlanta อพาร์ตเมนต์ราคาประหยัดกำลังถูกรื้อถอน เพื่อสร้างคอนโดมิเนียมหรู ร้านกาแฟสไตล์ artisan และร้านบูติก ชาวพื้นเมืองที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นมานานหลายทศวรรษถูกบังคับให้ย้ายออกไป เพราะพวกเขาไม่สามารถรับมือกับราคาที่พุ่งสูงขึ้นได้ พวกเขาถูกแทนที่ด้วยคนหนุ่มสาวรายได้สูงที่เข้ามา พร้อมนำพาความรู้สึกทันสมัยมาด้วย ขณะที่ครอบครัวเก่าแก่หายไปจากแผนที่เมือง ความยากจนก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ชาวแอตแลนตาจำนวนมากต้องสูญเสียบ้านไป เพียงแค่อุบัติเหตุเพียงครั้งเดียว ค่ารักษาพยาบาลเพียงครั้งเดียว หรือการถูกเลิกจ้างเพียงครั้งเดียว ไม่มีเงินออม ไม่มีเงินสำรองใดๆ และเมื่อเกิดภัยพิบัติเล็กๆ น้อยๆ การมีบ้านก็ไม่ใช่สิ่งรับประกันอีกต่อไป น่าขันที่เมืองนี้เต็มไปด้วยอาคารร้าง อพาร์ตเมนต์หรูที่ไม่เคยมีคนอยู่อาศัย อาคารเก่าๆ ถูกปล่อยทิ้งให้ผุพัง แอตแลนตามีพื้นที่ว่าง แต่ไม่ใช่สำหรับผู้ที่ต้องการมากที่สุด
ตลาดอสังหาริมทรัพย์ถูกควบคุมโดยนักเก็งกำไร ไม่ใช่มนุษยชาติ ในขณะเดียวกัน ระบบช่วยเหลือของรัฐบาลก็กำลังติดขัด เงินอุดหนุนค่าเช่ามีจำกัด รายชื่อผู้รอสำหรับที่อยู่อาศัย ราคาประหยัดอาจใช้เวลานานหลายปี วิธีแก้ปัญหาที่สัญญาไว้มักมาเพียงด้วยวาทศิลป์ ไม่ใช่การลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรม รากเหง้าของปัญหาคนไร้บ้านในแอตแลนตาไม่ได้มาจากความขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเลือกที่จะอยู่บนท้องถนน มันเป็นเรื่องของความอยุติธรรมทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้พวกเขาสูญเสียสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน เช่น สถานที่ที่จะอยู่อาศัย ความรู้สึกปลอดภัย และการสร้างอนาคต และตราบใดที่เมืองนี้ยังคงปล่อยให้ที่อยู่อาศัยกลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย ไม่ใช่สิ่งจำเป็น การไร้บ้านก็จะยังคงเป็นเงาที่หลอกหลอนทุกมุมถนนในแอตแลนตา เมื่อมีคนสูญเสียบ้าน หลายคนคิดว่าพวกเขาสามารถมุ่งหน้าไปยังศูนย์พักพิง และหาทางออกชั่วคราวได้ แต่ความจริงไม่ได้ง่ายอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองอย่างแอตแลนตา บริการสังคมสงเคราะห์ที่นี่ก็เหมือนผ้าห่มที่ปะติดปะต่อกัน ไม่เคยสมบูรณ์พร้อม มีศูนย์พักพิง มีโรงทาน แต่ความจุของมันยังไม่เพียงพอ ในคืนฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ผู้คนหลายสิบคนต้องรอคอยเป็นแถวยาว เพียงเพื่อจะได้เตียงเสริม และเมื่อที่เหล่านั้นเต็ม ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องกลับไปนอนบนทางเท้า ใต้สะพาน หรือกลับไปนั่งที่รถเก่าที่ถูกดัดแปลงเป็นบ้านชั่วคราว
ศูนย์พักพิงหลายแห่งในแอตแลนตาก็มีข้อจำกัดที่เข้มงวดเช่นกัน บางแห่งอนุญาตให้พักได้เพียงคืนเดียว หลังจากนั้นผู้อยู่อาศัยต้องออกไป และกลับมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นเพื่อลองเสี่ยงโชค บางแห่งมีกฎระเบียบที่เข้มงวด ปฏิเสธผู้ที่มีอาการป่วยทางจิต ติดยาเสพติด หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง หลายคนเลือกที่จะอยู่บนท้องถนนไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการ แต่เพราะไม่มีที่ไหนยอมรับพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาเป็น
บริการด้านสุขภาพจิตเป็นความท้าทาย คนไร้บ้านจำนวนมากในแอตแลนตาต้องต่อสู้กับบาดแผลทางใจ ภาวะซึมเศร้า และแม้แต่โรคจิตเภท แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงการบำบัด การให้คำปรึกษา หรือการดูแลทางการแพทย์ คลินิกที่มีอยู่มักมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ ขาดเงินทุน หรือไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่ซับซ้อนของผู้ที่อาศัยอยู่บนท้องถนนได้ สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เด็ก หรือผู้สูงอายุ สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ที่พักพิงบางแห่งไม่ได้ปลอดภัย บางคนต้องเผชิญกับความรุนแรงภายใน การถูกทำร้าย และแม้แต่การลักขโมย ระบบไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้ที่เปราะบางที่สุด แต่เพียงเพื่อจัดการกับตัวเลขเบื้องหลังสถิติที่ดูเหมือนจะถูกควบคุม
ความจริงก็คือ มีคนหลายพันคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว พวกเขาเข้ามาสู่ระบบบริการสังคมด้วยความหวัง แต่บ่อยครั้งกลับต้องผิดหวัง พวกเขามองหาความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับกลายเป็นระบบที่เหนื่อยล้า เชื่องช้า และไม่สามารถรับมือกับภาระของสังคมที่เปราะบางลงเรื่อยๆ ได้ แอตแลนตาซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหวัง กลับไม่สามารถให้ความปลอดภัยที่เหมาะสมแก่ผู้ที่ต้องการมากที่สุดได้
และตราบใดที่บริการสังคมสงเคราะห์ยังคงตอบสนองไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง ภาวะไร้บ้านก็จะยังคงเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นสถานที่ที่ผู้คนล้มลง บาดเจ็บ และแทบจะไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง
ในหลายเมืองของอเมริกา รวมถึงแอตแลนตา การไร้บ้านไม่ได้หมายถึงการสูญเสียที่อยู่อาศัยเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาของกฎหมายอีกด้วย เมื่อมีคนนอนบนทางเท้า หรือกางเต็นท์ในสวนสาธารณะ สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นไม่ใช่สวัสดิการสังคม แต่เป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ทุกวันเจ้าหน้าที่ตำรวจแอตแลนตาจะออกลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ที่คนไร้บ้านรวมตัวกัน ค่ายเล็กๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อการเอาชีวิตรอด มักถูกรื้อถอนโดยใช้กำลัง เต็นท์ถูกปรับระดับ สิ่งของส่วนตัวถูกทิ้ง รวมถึงเอกสาร เสื้อผ้ากันหนาว และยา และเมื่อทุกอย่างหายไป
ผู้คนก็ถูกทิ้งให้ยืนนิ่ง ถือสิ่งของที่เหลืออยู่ และพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมืองหลายแห่ง รวมถึงแอตแลนตา มีกฎระเบียบที่ดูเหมือนเป็นกลางบนกระดาษ เช่นการห้ามนอนในที่สาธารณะ การอยู่บนทางเท้านานเกินไป หรือการสร้างสิ่งก่อสร้างชั่วคราวในพื้นที่สาธารณะ แต่กฎระเบียบเหล่านี้มักมุ่งเป้าไปที่ผู้ที่ไม่มีที่ไปโดยอ้อม การนอนหลับกลายเป็นการละเมิด การเอาตัวรอดกลายเป็นเหตุให้ถูกจับกุม คนไร้บ้านบางคนถึงกับบอกว่าพวกเขาถูกจับเพียงเพราะล้างหน้าในห้องน้ำสาธารณะ หรือนั่งนานเกินไปที่ป้ายรถเมล์ พวกเขาไม่ได้ขโมย พวกเขาไม่ได้ก่อความรำคาญ พวกเขาแค่อยู่ที่นั่น
แต่การปรากฏตัวของพวกเขากลับถูกมองว่าเป็นอันตรายต่อภาพลักษณ์ของเมือง และนั่นคือความย้อนแย้งที่สุดที่คนที่มีฐานะยากจนที่สุดกลับตกเป็นเป้าหมายของระบบที่ควรจะปกป้องพวกเขา การทำให้เป็นอาชญากรรมนี้ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลง เมื่อมีประวัติอาชญากรรม การหางาน เช่าบ้าน หรือรับความช่วยเหลือจากรัฐก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ และท้ายที่สุด พวกเขาก็ติดอยู่ในวังวนที่ดูเหมือนจะส่งพวกเขากลับไปสู่ท้องถนน นอกจากนี้ยังมีบาดแผลทางจิตใจที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่พวกเขาถูกขับไล่ จับกุม หรือถูกบังคับจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ความรู้สึกมั่นคงที่พวกเขาค่อยๆ สร้างขึ้นก็พังทลายลง
พวกเขาเริ่มสูญเสียความไว้วางใจ ไม่เพียงแต่ในกฎหมายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงใครก็ตามที่สวมเครื่องแบบ หรืออ้างว่าเป็นผู้บังคับใช้กฎด้วย ในเมืองนี้ความยากจนมักถูกมองว่าไม่ใช่ปัญหาสังคม แต่เป็นสิ่งเลวร้ายทางสายตา เป็นสิ่งที่ต้องกำจัด กำจัดและซ่อนเร้น และตราบใดที่กฎหมายยังคงถูกใช้ ไม่ใช่เพื่อปกป้อง แต่เพื่อกำจัด แอตแลนตาจะยังคงล้มเหลวในการแก้ไขต้นตอของปัญหาคนไร้บ้าน ท่ามกลางความเย็นชาของระบบ ความรุนแรงบนท้องถนน แสงสว่างเล็กๆ ยังคงอยู่ แสงสว่างนั้นไม่ได้มาจากรัฐบาลหรือบริษัทขนาดใหญ่ แต่มาจากชุมชน จากประชาชนทั่วไป องค์กรท้องถิ่นและอาสาสมัครที่ปฏิเสธที่จะอยู่เฉย เมื่อเพื่อนมนุษย์ล้มลงโดยไม่มีที่ยืน ในมุมหนึ่งของแอตแลนตา องค์กรที่ชื่อว่า Hope Atlanta ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาไม่เพียงแต่จัดหาที่นอนให้คืนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือคนไร้บ้านในการขอเอกสารประจำตัว การเข้าถึงการดูแลสุขภาพ และแม้แต่โอกาสในการทำงาน พวกเขาเข้าใจบางสิ่งที่หลายคนมักลืม นั่นคือ คนไร้บ้านต้องการมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย พวกเขาต้องการการสนับสนุนระยะยาว เพื่อให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง นอกจากนี้ยังมี Gateway Center ศูนย์พักพิงที่ให้มากกว่าแค่เตียง แต่ยังรวมถึงการฟื้นฟูอีกด้วย ที่นี่คือที่ที่คุณสามารถเข้าร่วมโครงการบำบัดผู้ติดยาเสพติด รับการฝึกอบรมงาน และเข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิต เบื้องหลังประตูนี้ เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงมากมายเริ่มต้นขึ้นทีละเรื่อง แต่เรื่องราวที่น่าประทับใจที่สุด ไม่ได้มาจากสถาบันที่เป็นทางการ แต่มาจากกลุ่มแม่บ้านที่แจกจ่ายอาหารร้อนๆทุกคืน จากชายหนุ่มจากโบสถ์ที่ยินดีรับฟังเรื่องราวของคนไร้บ้านโดยไม่ตัดสิน จากเพื่อนบ้านที่เปิดโรงรถเก็บผ้าห่ม และเสื้อผ้าใช้แล้ว เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่กำลังเผชิญกับความหนาวเย็นในวันรุ่งขึ้น ชุมชนท้องถิ่นยังเริ่มสร้างเครือข่ายต่อต้านการถูกขับไล่ออกจากค่ายคนไร้บ้าน พวกเขาสนับสนุนสิทธิในการมีที่อยู่อาศัย จัดการประท้วงอย่างสันติ และให้ความรู้แก่สาธารณชนว่า การไร้บ้านไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ไม่ใช่ปัญหาทางศีลธรรม แต่เป็นความล้มเหลวของระบบ ที่ต้องอาศัยการแก้ไขปัญหาร่วมกัน และที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้สร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ เพราะบ่อยครั้งสิ่งที่คนไร้บ้านขาดไป ไม่ใช่แค่เตียงหรือหลังคาเหนือหัว แต่มันคือความเชื่อที่ว่ามีคนห่วงใย ชุมชนแห่งนี้ต่างหากที่กำลังจุดประกายความหวังนั้นขึ้นมาใหม่อย่างช้าๆ แอตแลนตาอาจล้าหลังเรื่องนโยบาย แต่ก็ยังมีหัวใจ และหัวใจนั้นเต้นอยู่ในการกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของผู้ที่ปฏิเสธ ที่จะมองว่าความทุกข์ทรมานเป็นเรื่องปกติ รัฐบาลเมืองแอตแลนตาก็พยายามอย่างเต็มที่เช่นกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
รัฐบาลได้ริเริ่มโครงการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน หนึ่งในโครงการที่โดดเด่นที่สุด คือแนวทางที่อยู่อาศัยมาก่อน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยมากกว่าปัญหาอื่นๆ เช่น การจ้างงานหรือสุขภาพจิต ผ่านโครงการนี้เมืองได้เริ่มสร้างที่อยู่อาศัยราคาประหยัดหลายยูนิต และขยายความร่วมมือกับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร พวกเขาสัญญาว่าจะลงทุนหลายล้านดอลลาร์ เพื่อขยายศูนย์พักพิง ปรับปรุงระบบบริการสังคม และช่วยเหลือผู้คนหลายพันคน ให้กลับสู่ที่อยู่อาศัยถาวร ซึ่งดูเผินๆแล้ว ดูเหมือนจะมีความหวัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว โครงการต่างๆดำเนินไปอย่างเชื่องช้า การก่อสร้างที่อยู่อาศัยมักล่าช้าเนื่องจากระบบราชการ หรือแรงกดดันจากกลุ่มชุมชนที่ไม่ต้องการโครงการบ้านพักอาศัยราคาประหยัดในละแวกบ้านของตน บางโครงการต้องหยุดชะงักก่อนเริ่มโครงการด้วยซ้ำ เนื่องจากขาดเงินทุน หรือเกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ความช่วยเหลือด้านค่าเช่าที่สัญญาไว้ บางครั้งก็มาถึงล่าช้า หรือไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าครองชีพในเมือง ที่ราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูงขึ้น ในขณะเดียวกัน การขับไล่ผู้ไร้บ้านออกจากค่ายผู้ไร้บ้านก็ยังคงดำเนินต่อไป ราวกับว่าเมืองสนใจที่จะปรับปรุงภาพลักษณ์มากกว่าการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง นักเคลื่อนไหวและผู้อยู่อาศัยหลายคนตั้งคำถามว่า นี่คือทางออกที่แท้จริง หรือเป็นเพียงกลอุบายทางการเมือง ความพยายามของแอตแลนตายังคงดำเนินต่อไป แต่ยังไม่ได้แก้ไขที่ต้นตอของปัญหา และตราบใดที่การดำเนินการที่เป็นรูปธรรม ยังคงล่าช้ากว่าคำสัญญาที่ว่างเปล่า ความไว้วางใจของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อาศัยอยู่บนท้องถนน จะยังคงถูกกัดกร่อนลงทีละน้อย หัวใจสำคัญของวิกฤตคนไร้บ้านในแอตแลนตา มีสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจเพิกเฉยได้ นั่นคือการเมือง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ใครจะได้มีที่พักอาศัย ใครจะต้องสูญเสียบ้าน และใครจะต้องนอนบนทางเท้า ล้วนเป็นการตัดสินใจทางการเมืองทั้งสิ้น ในการประชุมสภาเมือง คนไร้บ้านมักถูกพูดถึงในฐานะปัญหา ไม่ใช่ในฐานะพลเมือง เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ และผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มีที่นั่งในการตัดสินใจที่หนักแน่นกว่า พวกเขาพูดคุยกันถึงมูลค่าที่ดิน สุนทรียศาสตร์ และการลงทุนของเมือง แต่แทบไม่มีใครพูดถึงมาคัสเคชา หรืออังเดร ผู้ไร้เสียงและไร้ตัวแทน ความไม่เท่าเทียมในแอตแลนตาไม่ได้เกี่ยวกับเงินเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับอิทธิพล ในด้านหนึ่ง เราเห็นย่านชนชั้นสูงที่เข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกชั้นยอด โรงเรียนชั้นนำ และถนนที่ราบรื่น ในอีกด้านหนึ่ง เราเห็นย่านที่ถูกละเลย มีระบบขนส่งสาธารณะน้อย ไม่มีบริการด้านสุขภาพ และเสี่ยงต่อการถูกขับไล่ นี่คือสองเมืองบนแผนที่เดียวกัน เมืองหนึ่งกำลังเติบโต อีกเมืองหนึ่งกำลังเสื่อมถอย หากอนาคตของแอตแลนตาจะสดใสอย่างแท้จริง จะต้องเริ่มต้นในที่มืดมนที่สุด ในตรอกซอกซอยที่ความหวังยังคงหลงเหลืออยู่ในรูปแบบของเต็นท์ผ้าห่มขาดวิ่น และรอยยิ้มอันเหนื่อยล้า เมืองนี้จะไม่มีวันยุติธรรม หากความยุติธรรมเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จ่ายเงินมากที่สุดเท่านั้น การเมืองของแอตแลนตาต้องเปลี่ยนจากอำนาจที่ให้ความสำคัญกับการสร้างอาคาร ไปสู่นโยบายที่สร้างชีวิต และอนาคตของเมืองจะถูกกำหนดโดยคำถามง่ายๆ เพียงข้อเดียวว่า ใครคือผู้สมควรได้รับการอยู่อาศัยที่นี่ และใครคือผู้ที่ยังคงถูกมองข้าม แอตแลนตาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง ปัจจุบันเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความเป็นจริงอันซับซ้อนของอเมริกา เมืองที่เปี่ยมเสน่ห์ทันสมัย ประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเศรษฐกิจที่เฟื่องฟู แต่ในขณะเดียวกันก็มีบาดแผลลึกซ่อนอยู่ภายใต้แสงไฟสว่างไสวัย และการจราจรที่พลุกพล่าน บนทางเท้า ใต้สะพาน และในตรอกซอกซอยแคบๆที่กล้องแทบมองไม่เห็น มีคนนับพันที่ถูกกีดกันทางความคิดอาศัยอยู่ พวกเขาไม่ได้ขี้เกียจ พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาเพียงถูกลืมเลือน โดยระบบที่มัวแต่ไล่ตามการพัฒนา จนไม่มีเวลาตั้งคำถามว่า ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แอตแลนตาไม่ใช่เมืองเดียวที่ประสบกับสิ่งนี้ แต่กลับเป็นภาพสะท้อนอันน่าขันที่สุดของความฝันแบบอเมริกัน ดินแดนที่สัญญาว่าจะมอบโอกาสกับทุกคน แต่กลับไม่สามารถมอบที่นอนให้กับผู้ที่ต้องการมากที่สุดได้ เราเคยได้ยินเรื่องราวของมาคัส ทหารผ่านศึกที่ถูกทิ้งร้าง เคชา คุณแม่ที่กำลังนอนหลับอยู่ในรถกับลูกๆของเธอ อังเดร วัยรุ่นที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและไร้จุดหมาย พวกเขาไม่ใช่ตัวละครสมมุติ พวกเขามีอยู่จริง พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองนี้ และวันนี้เราไม่สามารถเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของพวกเขาได้อีกต่อไป เพราะมาตรวัดความสำเร็จของเมืองไม่ได้วัดจากความสูงของอาคาร แต่วัดจากความต่ำต้อยที่พวกคนสามารถตกลงมาโดยไม่สูญเสียศักดิ์ศรี แอตแลนตาคือภาพสะท้อนที่แท้จริงของสองด้านของอเมริกา ประเทศที่มั่งคั่งมหาศาล แต่ก็มีความยากจนที่เห็นได้ชัด ประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่ยังคงดิ้นรนกับความต้องการขั้นพื้นฐานที่สุด นั่นคือที่อยู่อาศัย และบางทีอาจถึงเวลาที่เราควรหยุดตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่อาศัยอยู่บนท้องถนน แล้วเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราที่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของคนไร้บ้านไม่ได้เป็นเพียงของพวกเขาเท่านั้น นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเราทุกคน เกี่ยวกับค่านิยมที่เราต่อสู้เพื่อ เกี่ยวกับเมืองที่เราสร้าง และเกี่ยวกับมนุษยชาติที่เราทุกคนกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ขอบคุณที่รับชมจนจบ โปรดกดติดตามเพื่อรับชมตอนใหม่